สวัสดีค่ะ วันนี้มุมเกษตรจะพาเพื่อนๆมาดูดอกของ Parodia werneri นะคะ เป็น Parodia อีกตัวหนึ่งนะคะ ที่ดอกของเขาเป็นสีม่วง ดอกซ้อนสวยมากนะคะ ตัวนี้ ดอกของเขาสามารถบานได้ 3-5 วันเลยนะคะ ช่วงนี้ก็อากาศร้อนมากนะคะ เขาก็บานได้ 2-3 วันนะคะเนาะ ก็อาจจะไม่นานเท่าไหร่ แต่ถ้าเป็นฤดูหนาวเนี่ยเขาจะบานได้นานนะคะ กลีบดอกของเขาเนี่ยซ้อนหนามากนะคะสำหรับต้นนี้เนาะ ค่อนข้างที่จะแข็งนะคะ ก็จะเป็นปกติของดอกไม้ที่เขาบานหลายวันเนาะ กลีบดอกเขาจะค่อนข้างแข็งแบบนี้นะคะ เขาเป็นสีม่วง สีชมพูออกม่วงเลยนะคะ เหมือนกับสีชมพูบานเย็นเนาะ เหมือนดอกบานเย็นนะคะ สีเขาจะเป็นบานเย็นลักษณะแบบนั้นนะคะ แล้วก็เกสรตัวผู้ของเขาจะออกเป็นสีเหลืองตัดกับสีม่วงสวยมากนะคะ แล้วก็เกสรตัวเมียเขาจะสีเหมือนกับกลีบดอกของเขาเนาะ เราไปดูลักษณะหัวของเขานะคะ ลักษณะหัวของเขาจะเป็นแบบนี้นะ จะเกลี้ยงๆเกลาๆนะคะ แล้วก็มีตุ่มหนามของเขาจะมีขนปุกปุยออกมานะคะ หนามเขาจะแนบไปกับลำต้นนะคะ เดี๋ยวมุมเกษตรจะให้ดูอีกตัวหนึ่งที่เป็นอีกต้นหนึ่งที่เป็นไม้กระถางนะคะ ต้นนี้นะคะ ถ้าเพื่อนๆเห็นต้นนี้เพื่อนๆก็อาจจะคุ้นตานะคะ เพราะว่าก็มีหลายๆร้านที่เขาขายกันอยู่นะคะสำหรับ Parodia ตัวนี้นะคะ บางคนเขาก็จะเรียกว่าโนโตนะคะ โนโตดอกม่วงนะคะ บางคนก็จะเรียกว่า Parodia ดอกม่วงนะคะ เป็นตัวเดียวกันนะคะ ถ้าเพื่อนๆเห็นลักษณะหนามแบบนี้นะคะ แล้วก็หัวแบบนี้ก็ให้รู้ไว้นะคะ ว่าดอกของเขาเนี่ยออกมาจะประมาณนี้นะคะ แล้วก็ ผิวของเขานะคะจะ เขาเรียกว่าเงานะคะ ผิวของเขาจะเงาแล้วก็ หนามของเขานะคะ จะแนบไปกับลำต้นนะคะ เวลาเราจับจะไม่ทิ่มมือนะคะ แล้วก็เห็นไหมเป็นตรงนี้จะเป็นปุยนะคะ ที่ตุ่มหนามของเขานะคะ ต้นนี้ก็น่าจะ เริ่มที่จะให้ดอกแล้วแหละนะคะ ถ้าเอาไปกราฟต้นนี้เนี่ยถ้าเอาไป เอามากราฟนะคะ เขาออกดอกมาหลายรอบแล้วนะคะ ดอกเขาก็ดกด้วยนะ มุมเกษตรผสมไม่เคยติดนะคะ ไม่แน่ใจว่าถ้า ไม่แน่ใจว่าเขาสามารถที่จะผสมในต้นเดียวกันได้หรือเปล่านะคะ รอบนี้ก็จะลองผสมดูนะคะ แต่เท่าที่ผ่านมาก็เขาก็ไม่เคยติดเนาะ ก็เลยไม่สามารถที่จะบอกข้อมูลได้นะคะ ว่าผสมติดหรือเปล่านะคะเนาะวันนี้มุมเกษตรก็พาเพื่อนๆมาดูความสวยงามของ Parodia ต้นนี้นะคะ พอดีเขาบานมาหลายรอบแล้วนะคะ มุมเกษตรไม่มีโอกาสมาถ่ายเขานะคะ วันนี้ก็เลยพาเพื่อนๆมาดูดอกของเขาอีกครั้งหนึ่งนะคะ แล้วก็เดี๋ยวถ้าเขาบานเป็นช่อจะมาอัปเดตความสวยงามให้ดูนะคะ เห็นไหม เนี่ยเขาบานรวยไปนะคะผสมไม่ติดนะคะเดี๋ยวเราต้องลุ้นดูว่าดอกอื่นเนี่ยจะสามารถผสมติดได้หรือเปล่านะคะเพราะว่าตระกูล Parodia กับโนโตเนี่ยบางทีเราก็ผสมติดในต้นเดียวกันนะคะแต่ว่าตัวนี้เนี่ยยังผสมไม่เคยติดเลยเนาะเพื่อนๆคนไหนที่มีข้อมูลเกี่ยวกับ Parodia ตัวนี้นะคะก็สามารถที่จะคอมเมนต์แบ่งปันกันได้นะคะว่าเขาสามารถที่จะผสมในต้นเดียวกันติดไหมนะคะอะไรยังไงหรือว่าใครที่มีเทคนิคดีๆเกี่ยวกับการเลี้ยง Parodia นะคะ Parodia werneri ตัวนี้ก็สามารถที่จะคอมเมนต์แบ่งปันกันได้นะคะได้ชื่อมาในนาม Parodia werneri นะคะแต่ถ้าเพื่อนๆคนไหนที่คิดว่าข้อมูลไม่ถูกต้องก็สามารถที่จะคอมเมนต์แบ่งปันกันได้นะคะยังไงก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อที่จะติดตามคลิปใหม่ๆของมุมเกษตรในโอกาสต่อไปด้วยนะคะขอบคุณและสวัสดีค่ะ